ทองคำทะยานเหนือ $4,200 ต่อออนซ์หลัง Fed ลดดอกเบี้ย 0.25% แต่ยังกักสัญญาณการผ่อนคลายปี 2026 ตลาดทองคำได้รับแรงขับเคลื่อนอีกครั้งหลัง Fed มีมติปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง 0.25% สู่กรอบ 3.50% ถึง 3.75% ในการประชุมนโยบายการเงินครั้งสุดท้าย อย่างไรก็ตาม Fed ไม่ได้ส่งสัญญาณที่ชัดเจนถึงการผ่อนคลายนโยบายที่รุนแรงในปี 2026 ราคาทองคำเคลื่อนไหวอย่างผันผวนในช่วงแรกของการลดดอกเบี้ย โดยราคาทองคำอยู่ที่ระดับ $4,200 ต่อออนซ์ซึ่งเกือบไม่ต่างจากราคาเดิม Fed ให้ข้อมูลการคาดการณ์ไปข้างหน้าน้อยมาก โดยถ้อยแถลงยังคงไม่เปลี่ยนแปลงจากเดือนตุลาคม Fed คาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยจะลดลงเหลือ 3.4% ในปีหน้า ซึ่งชี้ว่าอาจมีการลดดอกเบี้ย 2 ครั้ง และคาดการณ์ว่าจะมีเพียงการลดดอกเบี้ยเพียงครั้งเดียวในปี 2027 และอัตราดอกเบี้ยระยะยาวจะทรงตัวอยู่ที่ 3.1% คาดการณ์การเติบโตของ GDP สหรัฐในปีหน้าจะเพิ่มขึ้น 2.3% และคาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปจะลดลงเหลือ 2.4% ในปีหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ